Oocyte นะคะ หลังจากนั้นตัว primary oocyte ก็จะเป็นให้ secondary oocyte แล้วก็จะมี first polar polar body นะซึ่งในบางในบางเซลล์อาจจะสลายเลยหรือว่าอาจจะแบ่งต่อนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะ secondary oocyte ที่จะแบบมาแบ่งแบบ meiosis two ให้ ootid นะคะ แล้วอีกเซลล์หนึ่งก็จะเป็น secondary polar body เหมือนกันตัวนี้ก็จะสลายไปนะก็เช่นกันสลายไปสามเหลือหนึ่งเหลือแค่ ootid ซึ่งจะเจริญไปเป็นไข่นะคะ
เรื่องนี้ควรจะอยู่ในเรื่องของการสืบพันธุ์หรือเรื่องของการเรื่องของเซลล์
นะคะ อันนี้เป็นการแบ่งแบบแบบไม่สมมาตรนะก็คือจะมีเซลล์หนึ่งอย่างเซลล์หนึ่งเล็กอันนี้เป็น polar body
นะ
นะคะ
ไม่ควรอยู่ในเรื่องเซลล์ใช่ไหมการแบ่งเซลล์มันอยู่ในในเรื่องเซลล์หรือการสืบพันธุ์
อันนี้ก็สิ่งที่อาจารย์บอกนะว่ามันจะมีที่อาจารย์บอกจะมีระยะนี้อยู่เยอะใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องของการแบ่งเซลล์ไมโทซิสไมโทซิสอะ
ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่มันเป็นการคุมโดยฮอร์โมนค่ะ
ก็จะอยู่ก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องของในเซลล์
สรุปว่าควรจะอยู่เรื่องของเซลล์ไหมเซลล์และโครงสร้างเซลล์
เออ ตอนสอนเนี่ยอยาก
นะคะอันนี้ก็เป็นภาพ อันนี้คง คงให้เด็กเตรียมไม่ได้อาจารย์ก็หาภาพในเน็ตอะไรก็ได้ให้เด็กดูไปนะแล้วก็ชี้ช่วยชี้ระยะบอกเด็กนิดนึงนะคะ นะคะก็สรุปแล้ว นะคะ spermatogenesis ก็คือสร้างสเปิร์มนะคะแล้วก็ oogenesis สร้างไข่นะไข่ผสมกับสเปิร์มไข่นี้ปุ๊บ ได้เป็น ไซโกตขึ้นมา สอง เอ็น แบ่งแบบไมโทซิสให้เป็นคนให้เป็นเด็กหรือเป็นมนุษย์ที่
ชอบเล่นไลน์ทางไหนอ่ะ
ไม่ได้เล่นเลย
สมบูรณ์นะคะ
ไม่มีเอาเปลี่ยน
นะคะ
ไม่ค่อยได้เล่น
สรุปแล้วใน
เราคิดว่าอะไรอ่ะ
มนุษย์เนี่ย
เออนั่น
ระยะแกมีตเนี่ย ไม่แบ่งต่อแล้วแกมีตปุ๊บผสมอย่างเดียวเลยนะคะ
ไปมากเลย
แกมีตผสมเกิด
ไม่อยู่
ได้เป็นนิพพอนออกมานะคะ ส่วนใน
เล่นไม่ทัน
ในพืชนะคะในพืชนั้นนะคะ ในราหรือโปรตีนส่วนใหญ่จะเป็นเป็นแฮปลอยด์นะคะ มีดิพลอยด์อยู่แป๊บเดียวในระยะที่เป็นสปอโรไฟต์เกิดแป๊บเดียวนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น เกมโตไฟต์นะส่วนของพืชนั้นนะคะมีการแบ่งในทั้งดิพลอยด์แล้วก็แฮปลอยด์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ใน เฟิร์นจะเห็นว่าเฟิร์นเนี่ย ตัวสปอร์มันสามารถจะแบ่งแบบ ไมโทซิสไปเป็นต้นแกมีโตไฟต์ นะ แล้วก็สร้างเซลล์พันธุ์เพศผู้เพศเมียออกมาผสมกันได้เป็นไซโกตไซโกตเจริญ ไซโกตแบ่งเซลล์นะเจริญเป็นต้นสปอโรไฟต์จะเห็นว่ามันแบ่งได้ทั้งดิพลอยด์และแฮปลอยด์ฉะนั้นเราก็เรียกว่าเป็นเป็นวงจรชีวิตแบบสลับนะคะ โอเคนะคะน่าจะน่าจะ ทีนี้แบบว่าเป็นห้องนั้นมันมัน เล็กไม่ค่อยถนัดเรียนขอตรงนี้เลยได้ไหมคะ เอาแบบ แต่ชีตก็ อยู่ที่ดรสุธีเด็กของเขา มีมีอาจารย์ที่มาช่วยมีอาจารย์มันไม่มีเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านเองท่านประสบการณ์เยอะดีเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้จากท่านมาเยอะ แล้วก็มีดรสุธีจากวิทยาลัยนาโนเหมือนกันแล้วก็มีดรสุทธิจิตจากคณะวิทยาศาสตร์ที่จะเข้ามา อันนี้ภาพนี้ก็มันอยู่ในสไลด์อยู่แล้วนะคะ ที่อาจารย์น่าจะให้เด็กเล่นคือภาพเนี้ยอาจารย์ได้มาอาจารย์ก็ลองกรรไกรตัดแล้วก็อาจารย์ก็จับของมุมแล้วก็ลองฉีกดูอาจารย์ก็จะเห็นเป็นภาพ เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาทำการ์ตูนแอนิเมชัน
อ๋อแล้วก็เหม็นปื๊ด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 
นะคะ แต่ว่าที่เราทำให้มันจะเป็นขาวดำนะเป็นสีมันแพง เดี๋ยวอาจารย์โรงเรียนรวยเดี๋ยวนี้โรงเรียนรวยกว่ากว่ามหาวิทยาลัยแล้วนะ
แต่เงินไม่ถึงเด็ก
มหาวิทยาลัยตอนนี้พอออกนอกระบบแล้วโดนตัดโดนโดนตัดจำนวนนี่แผ่นหนึ่ง
เออใช่
อาจารย์ก็จะได้แบบนี้ค่ะจะเห็นว่าข้างล่างเขาจะเขียนอยู่ว่าอันนี้เป็น จี สอง อันนี้เป็น จี หนึ่ง ก็คือระยะ จี หนึ่ง จี สอง อันนี้การเกิดไมโอซิสเกิด crossing over อะไรเงี้ยอาจารย์ทำไงก็ อาจารย์อาจจะ ระยะ จี หนึ่งนะเอาภาพนี้เลยก็ได้ให้ดู อาจารย์ก็วาดขอบให้เด็กวาดขอบเขตเซลล์มันแล้วอาจารย์ก็ วาดนิวเคลียสลงไปอาจารย์ก็เอาโครโมโซม จี หนึ่งมาแต่ต้องให้เด็กจินตนาการว่า มันเป็นรูปร่างแบบ แบบไหนคะใช่แบบนี้ไหม เป็นโครมาตินนะคะให้เด็กจินตนาการว่ามันเป็นโครมาตินสายยาวนะคะแต่ถ้าเกิด ถ้าวางโครมาตินเด็กก็คงจะงงไปกันใหญ่ใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากนั้นจะเห็นว่าตรงเนี้ย ตำแหน่งเนี้ยก็คือเป็นการบอกว่าเป็น homologous chromosome นะคะจะอาจารย์ดูลายนิดนึงนะ ลายมันจะเหมือนกันแต่เดินขาวดำอาจจะยากหน่อยนี่ก็ลายเหมือนกันนี่เป็น homologous chromosome กัน หลังจากนั้นก็ให้เด็กจินตนาการว่าผ่านอะไรคะผ่านระยะ S ผ่านระยะ S คือเป็นอะไรคะ ผ่าน ผ่านการสังเคราะห์ดีเอ็นเอเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่ม sister chromatid ขึ้นมาละ นะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้เด็กลองเคลื่อนย้ายเข้าสู่การแบ่ง mitotic division นะ mitotic division ก็คือเข้าสู่ prophase เป็นยังไง ลองให้เด็กเอามาดึงแล้วก็ จริงๆควรจะตัดแยกค่ะแต่ตัดไม่ทัน จริงๆควรจะตัดแยกไม่ต้องใส่เป็นคู่อย่างนี้ตัดแยกก็คือหลังจากพอเป็นแบ่งแบบไมโอซิสก็คือเป็นไงคะก็มาวางเรียงกันอยู่กลางเซลล์แล้วพอ พอช่วงแยก sister chromatid ให้เด็กฉีกเลยนะคะคือก็เด็กก็เป็นแยกก็เป็นในแต่ละขั้วนะคะ ผ่าน anaphase ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ว่าแล้วโอเคนะมันเริ่มแบ่งครึ่งแล้วแล้วก็เกิดนิวเคลียสขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยน่าจะช่วย ช่วยจินตนาให้เด็กได้มองเห็นภาพได้ดียิ่งขึ้น นะคะส่วนไมโอซิสก็คล้ายๆกันนะอันนี้ อาจารย์น่าจะเก่งอาจารย์ไปแนะนำเด็กแล้วก็ไปทำเล่นที่โรงเรียนได้นะคะ นะอันนี้ก็ถ้าเป็นแบ่งแบบไมโทซิสก็คือเป็นการเข้าคู่กันของ homologous โครโมโซมนะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็อาจจะตัดตรงนี้นะคะแล้วก็แยก แยกคู่ของ homologous โครโมโซมออกนะคะอันนี้ก็เป็นการแบ่งแบบไมโอซิสนะก็คล้ายๆกันนะคะ ทีนี้การแบ่งเซลล์รากหอมนะคะอันนี้ปกติแล้วก็ทำอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้จะ มีปัญหาอะไรบ้างติดอะไรไหมคะ อาจารย์ติดอะไรไหม
ไม่ได้
เราไม่ติดอาจารย์เก่งอยู่แล้ว คือคือปกติรากหอมที่ตัวอย่างที่ใช้ก็คือรากหอมกับดอกกุ้ยช่ายใช่ป่ะตัวรากหอมเนี่ย ที่เขาจะต้องมีการหยดกรดช่วยเพื่อให้มันทำลายตัวเพคติน นะที่จับกันระหว่างเซลล์ให้เกิดเป็นเซลล์เดี่ยวๆนะคะอาจารย์ก็พอจะทราบแล้วแล้วก็ ปกติก็คือจุดที่ต้องเอาก็คือต้องเอาบริเวณนี้ให้ได้คือถ้าอาจารย์มองหนึ่งขึ้นไปอาจารย์จะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเด็กหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะก็บอกเด็กเน้นว่า ระยะนี้ก็คือไม่เกินสองมิลนะแล้วก็แต่บางคนเขาก็เอามายาวเลยนะเขาก็เอามาทั้งล่างเสร็จปุ๊บเขาก็วาง เขาก็วางบนสไลด์นี้ คือว่าบางทีเนี่ยพอเราขยี้เซลล์ปุ๊บมันจะดูยากมากเลยเขาก็จะวางรากรากบนสไลด์นะ แล้วเขาก็จะบี้แค่จะจะหยดกรดนี้แล้วจะบี้แค่จุดตรงนี้ บี้แค่ตรงนี้เพราะถ้าเกิด ถ้าเกิดตัดเล็กมากหรืออะไรมากบางทีจะไม่รู้ว่าทิศทางไปทางไหนก็จะหายากเขาก็จะบี้แค่จุดนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือเป็น elongation นะตรงนี้คือไมโทซิสเขาจะบี้แค่จุดนี้ก็จะกดลง ก็ตรงนั้นก็น่าจะเห็นได้ง่ายขึ้นมันก็จะได้ได้ภาพค่อนข้างจะแต่นี่น่าจะเป็นภาพที่เราทำแบบไมโครโตมเทคนิคของไมโครโตมก็คือใช้เครื่องตัดมันก็เลยสวยตรงนี้ แต่เด็กบางคนก็ทำได้เทคนิคดีเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้คือวางข้างล่างอาจจะไม่ตัดหนึ่งสองมิลอย่างที่บอกมันจะจับยากแล้วเราพอบี้แล้วเราจะไม่รู้ว่าไหนคือที่หัวท้ายนะเราก็ใช้ทั้งอันนะคะเราก็วางแล้วก็ใช้กดเหล็กแล้วก็ กดไปเราก็จะรู้แล้วเราก็ดูข้างใน
กดอะไรแค่ไหนยังไง นะใช้กดอะไร กดแรก
นะคะ
นะ นี่เดี๋ยวเห็น
ส่วน แบบไมโทซิสนะเด็กเขาก็จะมองไม่ค่อยรู้หรอกว่าไหนคืออะเพโนไหนคืออะไรนะคะก็ก็ อันที่เหลืองๆมากๆส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยได้ นะส่วนอย่างนี้ก็น่าจะอ่อนเกินไปนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในช่วงที่มันยังเป็นสอง เอ็น อยู่นะก็ลอง ลองเลือกที่ใหญ่นิดนึงแต่ก็คือไม่แก่จัดขนาดนี้นะคะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้เด็กแคะ ข้างในตรงนี้ออกมาให้ได้นะเปลือกไม่เอาบางคนชอบติดเปลือกมาแล้วเวลาย้อมสีมันก็จะ หรือมันมันเวลาปิดสไลด์มันจะปิดไม่ค่อยลงนะถ้าเกิดได้แค่ส่วนข้างใน จริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนแล้วมันก็จะกดได้ได้ค่อนข้างดีกว่านะ ตัวนี้ ตัวนี้ปกติเซลล์มันจะแนวโน้มมันหลุดอยู่แล้วก็คือไม่ต้องหยดกรดช่วยนะแต่ไม่แน่ใจที่นี่จะใช้สีย้อมอะไรให้นะ ไม่รู้เป็นโซคามีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้ถ้าเกิดที่อาจารย์สอนเด็กคือในหลักอาจารย์อาจจะมองเอาภาพเนี้ยแปะให้เด็กดูตามโต๊ะให้เด็กดูว่าโอเคนะอันนี้มันหลุดมาจากตรงไหนอะไรเงี้ย คืองานคือการสอนเด็กของเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเชื่อมโยงเด็กก็จะมองไม่ค่อยออกนะถ้าเกิดอาจารย์เชื่อมโยงให้เด็กเห็นว่ามาจากตรงไหนนะ แล้วเวลากดอะไรเงี้ยอาจจะใช้ทิชชู่รองไม่ใช่แบบแรงเกินก็อาจจะสไลด์อาจจะแตกได้แบบในตรงนี้ ให้มัน soft นิดนึงนะแต่เรา ที่รัฐบาลเห็นพอแบบพวกนี้ที่ช่วงน้ำหมด เอามากดนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของเมื่อกี้ค่ะคือถ้าทำเด็กทำไม่ได้เด็กก็ต้องรู้ว่าเวลาสอบเด็กอาจจะสอบแบบกิ้งหรือแบบอะไรเงี้ยเด็กก็ควรจะรู้ถ้าเกิดเขาไปสอบรวมนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องหาภาพ คือถ้าตามมหามหาวิทยาลัยก็จะมีสไลด์ถาวร ก็เป็นแหล่งสอบฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาภาพที่ชัดเจนให้เด็กดูเด็กก็น่าจะจะได้รับความรู้พอสมควรนะคะ อันนี้ค่ะที่เราจะคืออันนี้คือเขาใช้ระบบที่ดีเกินไปนะเราถ้าเราทำเราก็จะได้แบบนี้หลังจากที่เรายิงแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือเอาเมนูนะคะหลังจากนั้นเราก็ให้เด็กดูกำลังขยายต่ำแล้วเราก็ค่อยๆซูมเข้ามานะคะอันนี้ก็ซูมเข้ามาน่าจะเป็นบริเวณนี้แล้วก็ค่อยมาเลือกเซลล์ที่ที่ได้ระยะต่างๆนะคะ การเลือกตัวอัตราตัวนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากถ้าเกิดเลือกไม่ได้เราก็จะเจอระยะพวกนี้ นะคะ อาจารย์อาจจะเอารูปให้เด็กดูถ้าเกิด อย่างน้อยเด็กรู้เทคนิคเพราะว่าการสอบถ้าเกิดเด็กเข้าค่ายสองหนึ่งเขาคงมีสอบเทคนิคว่าเทคนิคยังไงสองให้ดูภาพ ดูภาพหรือว่าไม่ดูภาพก็คือดูในกล้องส่วนใหญ่แต่ลักษณะถ้าเกิดการสอบคิดว่าเขาน่าจะใช้ภาพมากกว่านี้เป็นหลักเกณฑ์ถ้าเกิดเด็กเขาได้ผ่าน ลักษณะของเด็กเขาก็น่าจะโอเคนะคะ อันนี้ก็ใช้ อิเล็กตรอนไมโครสโคปนะคะ อันนี้ก็พวก embryo ก็คือ เหมือนเมื่อกี้ค่ะ ส่วนพวกเซลล์สัตว์ก็คิดว่าคงคงยากที่จะมีแบบให้เด็กก็คือแต่ถ้ามีการมีรูปแบบไว้ให้แล้วก็ชี้องค์ประกอบให้เด็กก็น่าจะ น่าจะเกิดประโยชน์นะคะ มันก็ แล้วที่อาจารย์ทำแบบอยู่ตามโรงเรียนยังมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็
อะไรนะ
ยาก ใช้
คือ หายากหรอคะต้อง ไม่ทราบว่าของ
เผื่อจะเปลี่ยนไงครับเผื่อจะเปลี่ยนบ้างอย่างเงี้ย
คือที่เขาใช้รากของหนึ่งคือโครโมโซมมันใหญ่
เราจะใช้ ตัวอย่างบ้าง
พวกเนี้ยโครโมโซมมันใหญ่และนับง่ายพวกนั้นโครโมโซมอาจจะใหญ่ไม่เท่าอาจจะมองเห็น
ใช้อะไรนะเนี่ย